เอาละครับน้องๆอยู่พี่วิกกันอีกแล้วเช่นเคยกันนั่นเองแล้วตอนนี้นะครับน้องๆเราก็อยู่ภายใน Drive World กันนั่นเองและสิ้นสุดครับน้องๆก่อนที่ฮาโลวีนเนี่ยจะหายไปกันนั่นเองโดยที่เรานะครับน้องๆจะไม่ทำการฟาร์มเจ้าตัวฮาโลวีน event pass แต่ว่าเราจะทำการใช้ Robux นะคนในการแก้ปัญหากันนั่นเอง <laughs> เขาเรียกว่าวิธีการรวยกันนั่นเองนะครับน้องๆเดี๋ยวเราไปลองดูกันดีกว่าครับทุกคนว่าเราเนี่ยจะทำการ skip tier เนี่ยแล้วเราก็ทำการปลดล็อกเจ้าตัว game pass เนี่ยเราจะต้องใช้ทั้งหมดกี่ Robux แต่เกิดน้องๆพร้อมแล้วเราไปลองดูกันเลยดีกว่าครับวันนี้นะครับน้องๆเราอยู่ที่ Thailand Game Show ปี สองพันยี่สิบสาม กันเองอยู่ที่บูธ Item Mania ทุกคนแพลตฟอร์มสำหรับการซื้อขาย ไอ ดี เกมคนเยอะมากทุกคนและภายในเนี่ยมีกิจกรรมแจกของง่ายๆเพียงแค่ทำการลงทะเบียนน้องๆก็จะได้ชิปเพื่อทำการหมุนไข่เพื่อรับรางวัลกันนั่นเองหรือว่าใครนะครับน้องๆอยากได้ชิปเพิ่มเพียงแค่ถ่ายภาพกับน้องๆที่บูธแล้วก็ติดแฮชแท็กเพียงแค่นี้นะครับน้องๆเนี่ยก็จะได้ชิปสองชิ้นเลยนั่นเองแต่อุ๊ยมีคนมาขอลายเซ็นพี่วิกโอ้ยเขินเลยทุกคนโดยของรางวัลนะครับน้องๆมีตั้งแต่ชิชชู่เปียกนะคนรวมไปถึงอัลบั้มศิลปินเคป๊อปนะครับน้องๆแล้วก็รางวัลที่หนึ่งนะครับทุกคนนั่นคือโทรศัพท์ Galaxy Z Flip กันนั่นเองที่มีมูลค่ามากถึง สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทกันนั่นเองการลงทะเบียนก็แสนง่ายง่ายอย่างของพี่วิกนะครับน้องๆก็ได้พวงกุญแจมาด้วยนะฮะรวมไปถึงนะครับทุกคนกระดาษชิชชู่เปียกก็ได้ด้วยเช่นกันนะคือแบบมันเป็นอะไรที่แบบว่าดีมากๆเลยครับทุกคนตอนที่เราเนี่ยอยู่ภายในงานกันนั่นเอง Item Media ครับน้องๆแพลตฟอร์มซื้อขาย ไอ ดี เกมไอเทมเกมและเงินภายในเกมง่ายและปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยความที่ว่าภายในฮาโลวีนนะครับน้องๆน้องๆเนี่ยสามารถทำการรับเจ้าตัว Standard Track ได้แบบ Easy Easy เลยนั่นเองทุกคนซึ่งอันสุดท้ายนะครับน้องเป็นรถคันใหม่นะคนซึ่งพี่คิดว่าน่าจะเป็นเจ้าตัวพากันนี้ใช่ไหมทุกคนคือแบบด้านหน้าเนี่ยไฟเหมือนกันมากๆเลยนะครับน้องแต่ว่าต้องใช้คูปองเนี่ยมากถึงสามร้อยสิบคูปองกันนั่นเองแต่ว่าตอนนี้นะครับน้องพี่วิกเนี่ยมีแค่ประมาณสองร้อยสี่สิบคูปองเท่านั้นเพราะฉะนั้นนะครับน้องๆเราก็จะทำการ skip tier กันเลยนะฮะซึ่งวิธีการ skip tier นะครับน้องๆจะต้องเสียอยู่ที่ประมาณสี่สิบเก้า Robux กันนั่นเองทุกคนซึ่งแน่นอนครับน้องๆเป็นเรื่องที่ easy มากๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ทำการ skip tier ไปเลยดีกว่าโอ้โห complete เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับน้องๆแต่ว่าครับทุกคนเรายังไม่ทำการกดรับอะไรเลยสักอันหนึ่งทุกคนรวมไปถึงนะครับน้องๆด้านล่างเนี่ยจะเป็นหนึ่งเจ้าตัว premium track กันนั่นเองซึ่งเจ้าตัว premium track นะครับน้องๆจะได้รถอีกทั้งหมดสองคันด้วยกันนะฮะคันแรกแล้วครับทุกคนเป็นรถเริ่มต้นมากๆแล้วก็อีกคันหนึ่งครับน้องๆมันเหมือนกับเจ้าตัวพาคันนี้เหมือนกันครับน้องๆแต่ว่าคันนี้เนี่ยพี่ไม่มั่นใจว่าเจ้าตัวพาคันนี้หรือเปล่านั่นเองแต่เรียกง่ายๆว่าสำหรับฮาโลวีนอีเวนต์ในรอบนี้นะครับน้องๆเนี่ยจะได้รถคันใหม่เนี่ยทั้งหมดสามคันเลยนั่นเองถ้าเกิดน้องๆเนี่ยทำการปลดล็อกเจ้าตัว premium track เพราะฉะนั้นนะครับทุกคนเราก็ทำการปลดล็อกเจ้าตัว premium track ไปเลยดีกว่านะสองร้อยเก้าสิบเก้า Robux ครับทุกคนโอ้โหแล้วก็ทำการ successful ไปนะฮะ easy <laughs> หลังจากนั้นนะครับน้องๆเราก็ทำการกดรับของทั้งหมดเลยนั่นเองนะฮะนี่เลยทุกคนเดี๋ยวกันนะทุกคนอุ้ยของเยอะมากเลยอ๋ออันนี้เราสามารถทำการ gift ให้ได้ด้วยโอ้โห แต่ว่าไม่ครับน้องๆเราจะทำการรับคนเดียวแบบตึงๆเลยนั่นเองนะฮะเยี่ยม ซึ่งอีเวนต์นะครับน้องๆมันจะจบภายในหกชั่วโมงนี้แล้วกันนั่นเองนะฮะไหนดูซิทุกคนว่ารถคันใหม่เราเนี่ยจะน่าสนใจมากน้อยขนาดไหนนะฮะเราได้มาใหม่ทั้งหมดสามคันเลยนะครับน้องๆอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่เริ่มต้นเริ่มต้นโดยที่มันเนี่ยมีชื่อว่าโครสกันนั่นเองนะครับน้องๆเราอยากได้คันนี้ทุกคนมันจะมีเจ้าตัวโรตารี่คันนี้ใช่ไหมทุกคนแล้วก็อีกคันนึงอยู่ไหนนะทุกคนอ่านี่ไงทุกคนเป็นเจ้าตัวพากานิโรสเตอร์กันนั่นเองนะคนเขาบอกว่าคันนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ตึงมากๆเลยนะฮะเอ้ยสวัสดีน้องชายเรามาลองเล่นสักรอบนึงดีกว่าครับน้องๆว่ามันจะตึงมากน้อยขนาดไหนกันนั่นเองทุกคนแต่ว่าคันด้านหน้าเราเนี่ยมันเป็นเจ้าตัวพอสกันนั่นเองนะครับน้องๆเอ้ยนี่นี่รถฟรีแบบ limited เว้ยไอ้น้องโอ้โห เขาบอกว่าการควบคุมมันเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะนี่คือเดิมๆนะครับน้องๆเพราะฉะนั้นนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่าทุกคนว่าเดิมๆในรูปแบบนี้นะครับน้องๆมันจะทำออกมาได้ดีมากน้อยขนาดไหนกันนั่นเองโอ้ยเดิมๆวิ่งเกือบห้าร้อย โคตรจ้าบครับทุกคนการควบคุมเนี่ยเขาบอกว่าดีมากๆเลยนั่นเองนะครับทุกคนเอ้ยเบรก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 น้องชายโอ้โห จะรูทอย่างเดียวเลยครับน้องๆโอเค รู้สึกว่าการออกตัวจะเป็นอะไรที่นุบมากๆเลยนะครับน้องๆหลังจากที่เราเนี่ยได้ทำการลองขับไปสักนิดหนึ่งกันนั่นเองนะฮะแต่ที่แน่แล้วทุกคนไอ้พอชคันด้านหลังเราเนี่ยมันตามเรามาไม่ได้นะก็อย่างว่าครับทุกคนเรามันแรงเกินต้าน <laughs> นี่คือแบบเดิมๆเลยนะครับน้องๆโอ้โหยังไม่ได้ทำการแต่งเลยอ่ะทุกคนเราก็ยังแรงมากมายขนาดนี้นะฮะเยี่ยมโดยที่เราครับน้องใช้เวลาแค่ สี่สิบเจ็ดจุดสาม วินาทีกันนั่นเองนะคนเดี๋ยวเราไปลองดูค่า status กันบ้างดีกว่าครับน้องๆโดยที่ค่า status นะครับทุกคนสำหรับเจ้าตัวพาคันนี้คันนี้นะครับน้องๆมันมีแรงม้ามากถึง หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเอ็ด แรงม้ากันนั่นเองแล้วก็ความเร็วเดิมๆอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะส่วนอีกตัวนึงทุกคนคือเจ้าตัว Rotary Evo ทุกคนคันนี้เนี่ยมีแรงม้าอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อยสิบ แรงม้านะครับน้องๆแล้วก็มีความเร็วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามร้อยห้าสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงกันนั่นเองนะฮะไม่แย่นะทุกคนสองคันนี้เนี่ยถือว่าเป็นอะไรไฮไลท์มากๆเลยนะครับทุกคนคันนี้รู้สึกว่าการออกตัวก็จะนุบๆเหมือนกันนะครับทุกคนแล้วก็ top speed เนี่ยก็สู้ในส่วนเจ้าตัวพาคันนี้คันเมื่อสักครู่นี้ไม่ได้เลยนั่นเองและเนี่ยคนคือสามคันสุดท้ายนะครับน้องๆภายในฮาโลวีนนะครับทุกคนที่เราเนี่ยสามารถทำการรับได้ถ้าเกิดเราเนี่ยทำการปลดล็อกเจ้าตัว premium tag ด้วยและเราเนี่ยก็ทำการเก็บคูปองเนี่ยครบสามร้อยสิบคูปองกันนั่นเองถ้าเกิดน้องๆชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่วิกด้วยบ๊ายบาย
My time ain't enough. Stayed on my grind many times I was stuck. Had to wax the real, rip it tray out like I'm young, cause I am in the scenes I got. Little more to give y'all than the people I'm not. Step foot in the game, young lives change, uh-huh. Hate them more cause I'm up and I don't even fly lot. But up here, I see rappers lying, dark roads, high.